นะครับ ขอขยับมาปิดกลุ่มปตท.ที่ตัวนี้ครับ โอ อาร์ วันก่อนดูความเห็นของโบรกนะ ประเภท ประเภทชอบสุดๆ มีไหมมี แนะนำซื้อให้ราคาเป้าหมาย อัพไซด์เยอะแยะ มีไหมมี แต่ประเภทที่ ไม่เอาก็มีนะ ไม่เอาก็มีนะ นะครับ โอ อาร์ โอ อาร์ ครับ นะครับ ก็ถ้าดูกราฟเนี่ย ก็ยกโลนะ ยกโล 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 ลอยมา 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 ไม่รู้หมดรอบหรือยัง ราคา โอ อาร์ ในกระดานตอนนี้จ่อๆ ยี่สิบ บาทแล้วอาจารย์เอก หลังจากลงไปแถวๆ สิบแปด ใช่ไหม ตอนเนี้ย
ครับ
ราคาในกระดานตอนเนี้ย โอ อาร์ สิบเก้าบาท เก้าสิบ บวก สิบ สตางค์ แนวโน้ม โอ อาร์ จะเป็นอย่างไรทั้งไตรมาสสี่นะ ทั้งแนวโน้มปีหน้า ถ้าดูจากทรงงบไตรมาสสามล่าสุดครับอาจารย์เอก
ครับไตรมาสสามต้องยอมรับว่าค่าการตลาดเนี่ยก็ over expect นะครับไปเยอะสมควรทั้งเราแล้ว
อืม
consensus เลยนะครับเราประเมินเอาไว้ประมาณสักบาทสิบห้าบาทสิบหกเนี่ยประมาณนี้นะครับ consensus ก็ประเมินมาสักบาทสิบตังค์นะครับออกมาบาทยี่สิบหกนะครับซึ่งจริงๆพอไปแกะดูข้างในเนี่ยปรากฏว่าเป็นค่าการตลาดประมาณสักแปดสิบสี่ตังค์โดยประมาณที่เหลือเป็น stock gain นะครับก็มี stock gain เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับก็อันนี้ก็ต้องก็ต้องซูฮกทาง management ของทาง โอ อาร์ นะครับที่มีการบริหารจัดการในเรื่องของของน้ำมันนะครับได้ได้เป็นอย่างดีนะครับจริงๆแล้วตัวของ โอ อาร์ เองก็มีตัวตัวช่วยที่เป็นเป็น Synergy Group นะครับกับทางปตท.นะครับผ่านโครงการ Project One นะครับในเรื่องของโลจิสติกการขนการนำเข้าส่งออกตัวของน้ำมันสำเร็จรูปนะครับก็จริงๆก็ถือว่าเป็นความได้เปรียบนะครับของทาง โอ อาร์ นะครับแล้วก็วันวันนี้มันก็เห็นภาพที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่า เขาอาจจะมีพรีเมียมมากกว่าตลาดพอสมควรในแง่ของการบริหารจัดการเรื่องต้นเรื่องของต้นทุนนะครับแล้วก็นำมาสู่ในเรื่องของการรับรู้ stock gain ค่อนข้างมากที่เกิดขึ้นในช่วงของไตรมาสสามนะครับแต่ว่าในช่วงไตรมาสสี่ก็ต้องยอมรับนะครับว่า stock stock gain ตัวนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะไม่อาจจะไม่ได้สูงมากแล้วนะครับอาจจะปรับตัวลดลงเพราะเทรนด์ของราคาน้ำมันดิบเอ่อเทรนด์ของราคาน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยในตลาดก็เริ่มปรับตัวลดลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของ stock gain เนี่ยนะครับก็อาจจะไม่มีนะครับเราก็จะไปพูดกันที่ตัวของเนื้อเนื้อเลยตัวของตัวของค่าการตลาดที่เกิดขึ้นจริงๆแปดสิบสี่ตังค์เนี่ยนะครับก็น่าจะเห็นปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมาตาม seasonal อยู่แล้วในช่วงไตรมาสสี่เป็น high season นะครับแต่เลเวลก็อาจจะอยู่มาสักหนึ่งบาท นะครับแต่ทีนี้พอหนึ่งบาทไปเทียบกับหนึ่งบาทยี่สิบหกเนี่ยนะครับก็แน่นอนผลประกอบการก็น่าจะปรับตัวลดลง Q on Q ค่อนข้างแน่นะครับแม้ว่า volume นะครับในช่วงของไตรมาสสี่เนี่ยจะจะเราเชื่อนะว่าจะเป็น record high นะครับเนื่องจากว่าหนึ่งเนี่ยเป็น High Season ด้วยสองที่ผ่านมาเนี่ยตัวของ โอ อาร์ ก็มีการขยายปั๊มมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะนั้นยอดขายก็น่าจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็แนวโน้มกำไรนะครับในช่วงไตรมาสสี่เนี่ยเราก็คาดว่าน่าจะเห็นการปรับตัวลดลง Q on Q นะครับซึ่งนอกเหนือจากตัวของ volume นะครับที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแต่ค่าการตลาดเนี่ยเอฟเฟกต์มากกว่าแล้วเนี่ยนะครับปกติในช่วงไตรมาสสี่อย่างที่เรา พูดในช่วงของ part ปตทนะครับว่าลูกๆของปตทโดยส่วนใหญ่เนี่ยในช่วงไตรมาสสี่ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเนี่ยจะสูงนะครับโดยเฉพาะ โอ อาร์ ที่มีค่าค่าใช้จ่ายในแง่ของการทำโปรโมชั่นนะครับค่าใช้จ่ายที่เป็นพวกของ marketing expense เนี่ยอะไรพวกนี้ค่อนข้างจะเยอะในช่วงปลายปีนะครับการโปรโมทการขายของเนี่ยการโฆษณางบพวกนี้เนี่ยจะถูกใช้ใช้ช่วงไตรมาสสี่ เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นไปด้วยเพราะฉะนั้นไตรมาสสี่ก็กำไรน่าจะอ่อนตัวครับเมื่อเทียบ Q on Q ครับ
ครับนะหลักทรัพย์ ยู โอ บี เค เอ็น ประเทศไทยแนะนำซื้อหรือแค่ถือ หรือขายเลยสำหรับ โอ อาร์ ครับ
วิใจเย็นๆผมพูดไตรมาสสี่เนี่ยมันเป็นไปตามฤดูกาลนะค่าการตลาดปรับตัวลดลงเนี่ยผมมองแค่อาจจะเป็นเอฟเฟกต์แค่ระยะสั้นๆนั่นเองแต่จริงๆแล้วเนี่ยหลัง Analyst Meeting ล่าสุดเนี่ยจริงๆเราเข้าไปฟังผู้บริหารพูดเนี่ยก็โทนเนี่ยค่อนข้างจะเป็นบวกนะเป็นบวกเล็กๆด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะแผนในเรื่องของการที่เขามีการประกาศนะครับ CAPEX Plan ในทุกห้าปีข้างหน้าเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งมุมมองระยะยาว ต่อตัวของแผนที่จะเข้ามาแล้วก็แล้วก็แผนในเรื่องของการปรับลดต้นทุนในการดำเนินงานของเขาเนี่ยนะครับจริงๆเราคาดหมายนะตัวของ EBITDA margin เนี่ยของทุกธุรกิจเลยในระยะยาวที่จะมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นก็ต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วการลงทุนในตัวของธุรกิจไลฟ์สไตล์เองหรือการลงทุนในธุรกิจ global ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการลงทุนในช่วงต้นนะครับแล้วก็น่าจะมี learning curve นะครับจากนี้ไปเนี่ยตัวของกำไรเนี่ยก็น่าที่จะเริ่มเห็นเห็นผลเห็นดอกเห็นผลออกมา มากพอสมควรและยิ่งตัวของ โอ อาร์ นะวันนี้ต้องยอมรับว่าไม่ว่าจะเป็น physical platform หรือแม้กระทั่ง digital platform เนี่ยเขามีค่อนข้างครบนะครับเพราะฉะนั้นการจะเดินธุรกิจหรือขยายธุรกิจไปในระยะยาวเนี่ยผมว่า โอ อาร์ ทำได้ค่อนข้างดีและทำได้ค่อนข้างง่ายและการมีแพลตฟอร์มพวกนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้ตัวของผู้บริหารเองเนี่ยก็สามารถที่จะเห็นอะไรที่เป็นเป็น real time มากขึ้นแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ได้เร็วมากขึ้นนะครับความเสี่ยงมีเพียงตัวเดียวก็เรื่องนโยบายรัฐนี่แหละนะครับซึ่งเป็นความเสี่ยงที่ธุรกิจ Oil Station เนี่ย control ไม่ได้นะครับซึ่งแต่ว่าที่ผ่านมาก็ถือว่าของมาเยอะแล้วนะมากพอสมควรแล้วนะครับที่ผ่านมาโอเปอเรเตอร์ของของกลุ่ม Oil Station ก็มีการเข้าไปคุยกับทางภาครัฐแล้วพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในช่วงไตรมาสสี่เนี่ยผมเชื่อว่าค่าการตลาดเนี่ยน่าจะเริ่มกลับมาใกล้เคียงกับ guideline ที่ทางเอปโปมีการนำเสนอเอาไว้นะครับก็น่าจะเป็นมุมมองที่ดีความเสี่ยงดังกล่าวก็น่าจะเริ่มลดลงเพราะฉะนั้นระยะยาวเนี่ยผมยังมองค่อนข้างเป็นบวกนะสำหรับตัวของ โอ อาร์ นะครับในเชิงปัจจัยพื้นฐานนะครับเรายังให้คำแนะนำซื้ออยู่นะครับแล้วก็ให้ราคาเป้าหมายเอาไว้อยู่ที่ยี่สิบสามบาทครับ
แนะนำซื้อ โอ อาร์ เป้าปีหน้า ยี่สิบสาม บาท ถูกต้องนะครับ จาเดชครับ โอ อาร์ นะ
ครับ ครับ
และนี่คือครับกระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป็นเป้อเนกประสงค์แบบหูรูดครับมีทั้งหมดสามแบบสนใจสั่งซื้อได้แล้วตั้งแต่วันนี้ สินค้าพร้อมส่งแล้วครับมีทั้งสิ้นสามแบบนี่คือแบบที่หนึ่งสุขกาย สุขกายสัญลักษณ์เป็นรูปเต่าครับ สื่อถึงอายุยืนมีความหมายถึงสุขภาพที่ดีและสมบูรณ์มีอายุยืนยาวครับ แบบที่สองครับกระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป้อเนกประสงค์แบบหูรูด แบบที่สอง เอ็ม พี สุขใจ เป็นรูปนกกระเรียนคู่ สื่อถึงความรักครับนกกระเรียนคู่สัญลักษณ์แห่งรักแท้เป็นความรักความผูกพันเพราะนกกระเรียนจะอยู่เป็นคู่ด้วยกันตลอดชีวิต ไม่แยกจากกัน นอกจากนี้ครับยังหมายถึงให้อายุยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำงานราบรื่นเป็นไปด้วยดีและส่งเสริมนะการเรียน นะให้ได้ผลการเรียนที่ดีด้วย นี่เป็นแบบที่สอง เอ็ม พี สุขใจนะครับ แบบที่สามครับ กระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป้อเนกประสงค์แบบหูรูปแบบที่สาม เอ็ม พี สุขทรัพย์ นะดูเผินๆเหมือนตู้ปลาครับ จริงๆเราต้องการสื่อนะครับเป็นความหมายที่ดีอีกความหมายหนึ่งนะครับ เอ็ม พี สุขทรัพย์ปลาคราฟแปดตัวสื่อถึงความร่ำรวยครับ ปลาคราฟเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ได้กำไรหรือประโยชน์จากการทำธุรกิจ ซึ่งหมายรวมทั้งการลงทุน ด้วยนะครับ เมื่อรวมปลาคราฟด้วยกันแปดตัวจึงหมายถึงความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยเงินทองโดยไม่มีที่สิ้นสุดครับ นี่คือแบบแบบที่สามถ้าชอบทั้งสามแบบ ตัดสินใจไม่ได้ ว่าจะเลือกแบบไหนดีแล้วก็ชอบทั้งสามแบบเชิญครับ นี่เป็นเซตเลยสั่งครบเซต สุขกายสุขใจสุขทรัพย์ ในราคาพิเศษเพียงหกร้อยเก้าสิบเก้าสินค้าพร้อมส่งสั่งได้แล้ววันนี้เป้พรความสุขนะครับ สั่งครบเซตสามใบสามแบบราคาพิเศษหกร้อยเก้าสิบเก้าพร้อมรับถุงพรความสุขหนึ่งใบ จัดส่งฟรีครับ นะสุขใจทั้งทั้งผู้ให้ สุขใจทั้งผู้รับ นะต้อนรับในช่วงใกล้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ท่านจะได้นำเอากระเป๋าเรียกทรัพย์เนี่ยนะไม่ว่าเป็นการมอบความสุขให้กับตัวเองคนในครอบครัวคนรอบข้างที่เรารักญาติสนิทมิตรสหายหรือคนที่ท่านปรารถนาดีด้วยสนใจเชิญนะครับสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอหรือ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัว สนใจก็ เชิญได้เลยสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ